ของที่ไม่ได้ใช้จมดินอยู่อันครับเนี่ย จมดินเลยนะครับกระป๋องสีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาหมักด้วยนะครับเนี่ย
ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการใช้ของที่เหลือใช้แล้วนะครับเพื่อในการทำปุ๋ยหมักนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับเนี่ย เศษหญ้าเศษฟางทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ภายในบ้านของเรานี้นะครับนะ นี่นะครับ เนี่ย ใช้ได้หมดเลยครับ ในการทำปุ๋ยหมักนะครับ ใบไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับนะอัดให้แน่น อัดให้แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำนะครับเนี่ยเศษต่างๆเศษใบไม้เศษใบหญ้าต่างๆนะครับไปทำปุ๋ยหมักกัน และใช้วัสดุนะครับที่เหลือใช้จากในบ้านของเราแล้วนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนี่ยพังมั่งอะไรมั่งครับเนี่ย ไปทำการทำปุ๋ยหมักนะครับ เนี่ยกดให้แน่นๆเลยนะครับนะ นี่ก็กระมังที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตูดรั่ว ฝนก็กำลังมาครับตอนนี้นะครับ เร่งถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ ฝนที่บ้านตอนนี้ตกทุกวันเลยนะครับ กดให้แน่นๆเลยนะครับ ดูนะครับหลังจากที่เราได้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะครับและตามไปดูวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบนะครับไม่พลิกกองกันนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ครับเราตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ เดี๋ยวพอดีนะครับเนี่ยมีกระป๋องที่ไม่ได้ใช้จมดินอยู่อันนึงครับเนี่ย จมดินเลยนะครับกระป๋องสีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาหมักด้วยนะครับเนี่ย หมักทำปุ๋ยหมักกันด้วยนะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ ดูนะครับ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราจะนำนะครับ นี่นะครับ EM นะครับที่ขยายแล้วนะครับแต่ส่วนนี้นะครับเป็น EM ที่ยังไม่ได้ขยายนะครับเราจะใช้เฉพาะ EM ที่ขยายแล้วนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับถ้าใส่มากก็ย่อยสลายง่ายมากนะครับ ผมจะใส่ไป1ขวดนะครับนะเดี๋ยวเราจะนำมาลดลาดนะครับเนี่ยลดลาดสิ่งที่เราได้ใส่ลงไปแล้วนะครับเนี่ยคือพวกใบไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ โดยวิธีการลดลาดนะครับเนี่ยเราจะลดลาดไปแบบนี้นะครับ เนี่ยลดลาดลงไปเลยครับ EM นะครับช่วยย่อยสลายนะครับ พวกใบไม้ใบหญ้านะครับทำให้เป็น ปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ เราจะไม่ทิ้งนะครับเนี่ยสิ่งเหลือใช้ต่างๆนี้นะครับ เราจะใช้นำมาสำหรับหมักนะครับปุ๋ยหมักต่างๆเลยได้เลยนะครับภายในบ้านเรือนของเรานะครับ หลังจากเราได้เทน้ำ EM ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำถุงนะครับเนี่ย ดูนะครับ ถุงนะครับมาคลุมไว้นะครับ คลุมไว้แบบนี้นะครับเนี่ย คลุมไว้เพื่อนะครับเพื่อนๆคลุมไว้เพื่อหมักปุ๋ยหมักเขาเรียกหมักปุ๋ยหมักเลยนะครับให้เกิดความร้อนนะครับนะจะEM จะได้ย่อยสลายนะครับเมื่อเกิดความร้อนแล้ว EM จะได้ย่อยสลายนะครับนะเศษวัสดุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือใบหญ้านะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาเนี่ยครับทับไว้นะครับพวกอิฐหรืออะไรต่างๆนะครับทับไว้นะครับ นี่นะครับ ทับไว้แบบนี้นะครับเนี่ย โดยไม่ต้องกลับกองนะครับแบบนี้นะครับเราจะหมักโดยไม่ต้องกลับกองนะครับ เนี่ยทับไม่ให้ถุงปลิวไปนะครับเนี่ย แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการทำปุ๋ยหมักนะครับโดยใช้ EM ราดลงไปด้วยนะครับเพื่อทำการย่อยสลายนะครับเศษใบไม้ใบหญ้าทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสิ่งที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับสำหรับ ปุ๋ยหมักนะครับที่ไม่ต้องกลับกองนะครับเพื่อใช้ในการปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเพื่อนๆหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนี่ย ดูนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยหมักไว้แล้วนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนี่ย ดูนะครับย่อยหมดแล้วนะครับเนี่ย โดยใช้ EM นะครับ เมื่อเกิดความร้อนแล้วนะครับนะ เศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับจะเกิดการย่อยสลายนะครับ นะนี่นะครับใช้ได้แล้วนะครับในการผสมกับดิน เพื่อปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับผสมนี่นะครับปุ๋ยหมักที่ผมได้ทำแล้วนะครับนะผมจะเอารองก้นก่อนนะครับ เพื่อปลูกต้นไม้นะครับผมจะปลูกต้นมะเขือนะครับวันนี้ หลังจากนั้นเราจะเอาดินใส่ก่อนนะครับหน่อยหนึ่งแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาปุ๋ยหมักที่เราได้ทำแล้วนะครับเนี่ย หมักไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับไม่ต้องกลับกองนะครับดูเนี่ยยุ่ยแล้วนะครับสำหรับปุ๋ยหมักนะครับเนี่ย ดูนะครับ ผสมกับดินนะครับ ดินที่เราจะปลูกนะครับเนี่ย หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอานำมาลงนะครับ กระถางที่เราจะปลูกต้นไม้นะครับ นี่นะครับสำหรับต้นมะเขือนะครับ เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับเนี่ยของที่เหลือใช้ต่างๆนะครับ กระป๋องกระแป๋งต่างๆที่เรา ที่ใช้การไม่ได้เลยนะครับ ภายในบ้านเรือนของเรานะครับ นี่นะครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาปุ๋ยหมักใส่ด้านบนอีกทีนึงนะครับ ภาชนะต่างๆนะครับเนี่ยที่เหลือใช้ภายบ้านเรือนของเรานะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ต่างๆเลยนะครับ สามารถนำมาทำหมักปุ๋ยได้นะครับ โดยการทำปุ๋ยหมักนะครับ ใบไม้นะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู คลิปนี้นะครับในการทำปุ๋ยหมักโดยใช้นะครับ วัสดุที่เหลือใช้ภายในบ้านเรือนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระถางหม้อไหนะครับต่างๆนะครับกะละมังที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ดูนะครับเนี่ย นะคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะนำไปใช้ในบ้านเรือนของเพื่อนๆได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือจะติชมนะครับ ฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับนะทางช่องนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม